So twerk it, bitch.
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ริมโขงนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ก็คือด้านนี้เลยนะคะ ส่วนตรงเนี้ยที่เราจะมาไหว้นะคะ เป็น องค์ปู่
มุก
อนันต
เออใช่
นาคราชนะคะ ก็คือซึ่งเขาเนี่ยได้อัญเชิญมาจากเสาต้นที่11ที่เขา
และตรงแหลมๆนะ
ใช่ตรงที่แหลมๆนั้นเลย
นั่นเลย
แหลมๆฝั่งไทย
ใช่ ค่ะก็คือเหมือนเป็น
อาถรรพ์
เรื่องที่เล่ากันมานะคะ ว่าแบบ เสาต้นเนี้ยตั้งไงก็ไม่เสร็จสักทีแบบแล้วคือคนที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาพยายามแบบว่าจะเร่งงานให้เสร็จอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ เพราะว่ามีคนล้มตายแบบเยอะมากจนเขาต้องแบบอัญเชิญปู่ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าองค์ปู่ที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย
นี่มองเห็นน่ากลัวเลยนะขนลุกเลย
จะ แค่ไหน
ทุกคนดูนะความเชี่ยวของแม่น้ำโขง
นี่
ใช่นี่คือแม่น้ำโขงจริงๆโขงมิตรภาพไทย
ริมโขงนี่ ใช่อันนี้สะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามไปเป็นสวรรณเขต
ใช่ข้ามไปก็คือจะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านเราแล้ว เดี๋ยวส่วนเรื่องตอนเย็นเนี่ยที่เขามีของขายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันใช่ถนนคนเดินนะไปเดี๋ยวอันนี้เรา
ถนนคนเดิน
ใช่
ไปไหว้องค์ปู่กันก่อน
ถนนคนเดินของกินเยอะนะ
มีหมูกระทะบางทีซื้อแบบ3ชุดแถม1
มีร้านหมูกระทะ
แล้วมานั่งกินข้างๆนี้ได้เลยนะ
ชุดก็มีนะ ใช่ แล้วคือแบบ
ไปเดิน
ได้ feel บรรยากาศ
feel แบบดีมาก
นี่ครับเรามา
เหมือนเราไปหนองคายตอนนั้นที่แบบว่าช่วงแรกๆที่เขายังไม่ได้มีแบบว่าไอ้นี่เลยนะที่ยุบไปอ่ะ
ใช่แต่ตอนช่วงหนองคายเรายังไม่ได้ทำเนาะ
เรายังไม่ได้ทำ
ใช่
YouTube เสียดาย
แอบเสียดายอยู่เหมือนกันช่วงนั้นไม่ได้ทำ YouTube เที่ยวอย่างเดียว
นี่สะพานมิตรภาพไทยลาว
พอตอนนี้มาเริ่มทำก็ไม่ค่อยได้เที่ยว
สะพานมิตรภาพไทยลาวนี่ยาวนะต่อหม้อเนี้ยต่อหม้อที่7แล้วนะ7 8 9 10 11นี่ลองเดินออกนี่
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะไปไหว้ปู่นะคะเขาก็จะมีบายศรีขายนะคะบายศรีเนี่ยถ้าเป็นพานเล็กจะพานละ20 บาทนะคะ
เอาสีไหนเป็นสี
ตรงที่เราเดินมาเนี่ยสามารถอุดหนุนได้ทุกเจ้าเลยนะ
ข้างในไม่มีเพราะเดี๋ยวลองเดินไป
ข้างในไม่มีขายนะคะเราต้อง บูชาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย
โอเค
ข้างในไม่มีอะไร
ได้ครับ ไป
อ่ะดูเข้าไป
แยกกัน
วิ่งอ่ะเข้าไปยัง
เข้าไหนก็ได้
ดอกไม้ไหว้ปู่ไหว้ย่าจ้า
เดินไปรอเลยก็ได้
ขายถุงละบาทด้วยเซเว่นนั่น ก็ถามลูกค้าอีกจับยาใส่ถุงให้รถเซเว่นเนี่ยมาถุงคนมาเขาไปยังไงเนี่ยมันหก แวนมันขายถุงละบาทอะที่ ขายถุงละบาทนะเจ้า ยัดเลย
ถึงตอม่อสะพานแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ จะเข้าไปไหว้ข้างในกราบสักการะ ไหว้ตรงศาลนู้นด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์ตรงนั้น นะครับ ไหว้ได้สองจุด นี่ทางเข้าถึงทางเข้าละ คนเยอะ คนลุก
ตรงนี้จะนันฟรีนะ
ทางลงเลยอ่ะ
นั่งนี่ก่อนก็ได้นะอย่ากินในนี้ เห็นมันนั่งลมเย็นไงก็เลยอยากมา
นี่ครับทางลงน้ำโขง นี่ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวเลยนะเดินมาแป๊บเดียวแต่ไม่ลงไปหรอกน้ำเชี่ยว
เอาน้องไม่เอาทูบมาให้องุ่นด้วยเหรอ
เขาให้นะเนี่ยเขาของป่าเขาก็ให้มา
เขาเชี่ยวมากดูดิน้ำเชี่ยวมากอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่องค์ปู่อนันตนาคราชนะคะ ก็คือองค์นี้นะคะ
แล้วก็มีแม่ย่านี่ด้วยอุสาอะไรเนี่ย
แม่ย่าอุสา
อนันตวดี
อนันตวดีนะคะ ก็คือเป็นองค์ปู่กับแม่ย่านะคะ
นี่องค์สีเขียว
อยู่คู่กัน
องค์สีเขียว
นะคะ
อะไรอนันตวดีที่ไหน
สำหรับตรงนี้นะคะ
นี่
อนันตนาคราช
นี่ไงมีแม่ย่าด้วย
ค่ะแล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ เราก็ได้เช่าบายศรีมาแล้วนะคะบายศรีแบบนี้นะคะ
20 บาท
จะ 20 บาท สมมติว่าคนนึงมาเขาเรียกอะไรมา2คนเช่าบายศรีอันนึงก็จะได้ธูป2อันอย่างนี้นะคะ
อนันต
แล้วเดี๋ยวเรามาไหว้ปู่กันนะคะ เราก็จะมาขอพรกันนะคะ
ตรงนี้ปู่อนันตะ
อ่ะ
กล่าวตามนะคะอิมินาสกาเรนะ ชัยยะชัยยะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะจะมีเหมือนกับว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ
เพชรพัทระ ราชนาคา
ถ้ำ
มหาลาพัง
ความเชื่อ
ถ้ำทิพย์
พญานาค
อันนั้นเขาเป็น
พญานาคเชิญชมฟรี
เม
ไอ้นี่นะ
เป็น
นี่
นะมะนาโค
เหมือนเอกชนแต่สามารถเข้าไปชมได้นะคะ
อริย เมตไตรโย
ก็คือเหมือนเขาเป็นการนับถือปู่เหมือนกันเพราะเขาอยู่ริมโขงอะไรอย่างเงี้ย
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ส่วนใหญ่อะค่ะมันก็แล้วแต่ความเชื่อของคนอย่างเราเราก็นับถือเพราะเราถือว่า
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่องค์ปู่อนันต นาคราชที่อยู่ใน
เขาเรียกอะไรอะ เรา บูชาแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้
เมื่อตั้งจิตอธิษฐานขอพรเสร็จนะคะนำธูปวางขันธูปบอกด้านหลังของท่านค่ะกระถางธูปที่เริ่มแจ้ง ปักธูปด้านนี้นะคะ ธูปปักด้านหลังธูปนะคะดอกไม้
ได้เหีย
ค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้ไหว้องค์ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะเราก็จะมา
เดินถนนคนเดิน
ค่ะแล้วก็มาทานหมูกระทะริมโขงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศตอนเย็นของริมโขงจะเป็นไงไปดูกันเลย
ใช่ให้มาดูบรรยากาศ
อันนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ มาถนนคนเดิน
ใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังไปเดินหา
ใช่เรามากินไอ้นี่หมูกระทุ
หมูกระทะ
ริมโขงหมูกระทะริมโขงเมื่อตอนเช้าเรามาถ่าย อันนั้นละ
ใช่ใช่เรามาถ่ายกับครูไปแล้วตอนเย็นเรามา
องค์ปู่
อุ้ยทุกคนบรรยากาศดี
ทานหมูกระทะ
ดูดิบรรยากาศ
ดีไม่ดีเดินเหยียบถ่านแตกแล้วเมื่อกี้
ไม่อันนี้
ลมเย็นด้วยเนี่ย ลมเย็นด้วย
เราใช่แบบเอ้ยเอาแบบที่
โอ้
วิวดีมากเขาป่าจะลงไปนั่งข้างล่างเลยนะ
นั่งแบบนั้นไหม อุ้ยอยากนั่งอย่างนี้ เป็นคนแม่
อันนั้นอย่าเหยียบเหยียบไม่ได้ มีกองรับประพาได้นะ
นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นถนนคนเดิน
อันนั้นสะพานมิตรภาพไทยลาว
ก็เมื่อเช้าที่เราถ่ายไว้
ถูกต้อง
นี่เขาให้นั่งแบบนี้เลยนะริมโขงอ่ะ เนี่ยนั่งแบบนี้เลย โอ้ยตลาดยาวไปถึงสะพานที่เรามาตอนเช้าอ่ะ
ถูกต้อง
แต่พอเรากลับไปโรงแรมมาตอนเย็นไม่มีที่จอดรถเลย
ใช่ ตอนเช้านี่คือรถโล่งมากเลยนะแต่พอตอนเย็นคือแบบรถแน่นมาก
อากาศดีด้วยแหละตอนเย็น ตอนนี้เรากำลังหาที่ลงไปนั่งใกล้ๆริมโขงนะครับ มานั่งใกล้ริมโขงใช่ไหม
ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งเราจะหาร้านที่เราคิดว่า มันสามารถเรากินได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นสายบุฟเฟ่ต์จ้า
เขาก็จะมีร้านนั่งชิลตลอดทางเลยนะ
ใช
ร้านห่มูกระทะนั่นแหละบุฟเฟ่มั่ง
ใช่
เป็นชุดมั่ง
ใช่
มีหลายร้านมันเดินดูได้นี่แล้วก็ถนนคนเดินถึงแล้วเนี่ย คนเต็มเลย
จะบอกว่าที่นี่คือวิวได้มากนะดูดินั่งลงไปนั่งกินข้างล่างอย่างนั้นอ่ะ
เออเนี่ยถึงแล้ว
คือมันใช่อ่ะ
พวกร้านที่นั่งข้างล่าง
ใช่
นี่ไงเฮ้ยนั่นไงแค่เนี่ย
แค่สองตัว
เห็นไหม สี่ตัว นู่นก็มีแค่นู่น มันหลายร้าน ต้องบอกว่ามันหลายร้าน
ร้านค่อนข้างเยอะ
ใช่คนก็เยอะ พอตกเย็นคนเยอะ
เนี่ยเจอแล้วเป็นไฟ
คนเยอะมาก เนี่ยเราไปนั่งแคร่กันดีกว่าไปไหมไปนั่งแคร่ป่ะ
เออเขาไปเอานั่งได้
ไป อ๋อ
สวัสดีครับ ขอโทษทีร้านเดียวกันครับพี่มากี่คนครับ
แปด
8ครับ8คนใช่ไหมครับผมต่อโต๊ะให้ได้ไหมจ๊ะ พี่อยากนะตอนนี้ที่มีนั่งอารมณ์นั่งได้นะพี่เนาะจะมีแบบนี้ แล้วก็มีแบบตัวเก้าอี้เล็กด้านล่างเดี๋ยวผมต่อให้เป็น2โต๊ะก็ได้
เอานั่งยังไงก็ได้ที่คนปวดหลังนั่งได้ด้วย
ปวดหลังเหรอครับปวดหลังก็เดี๋ยวนั่งเป็นเก้าอี้แดงได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะด้านนี้เลยจ้ะ
เขาลงไปเสิร์ฟครับแต่ว่าเรามาเอาผักฟรี
อย่าไม่เต็มเท้านะ
แต่งตัวน่ารักเลย
เดิน
พาแนะนำเด้ พาแนะนำจุดนั้นจุดนี้ต้องไหว้จังซั่นต้องนั่นเด้เพิ่น นั่งอธิษฐาน
เดี๋ยวเรื่องเสือไปกินนี้ก็ได้จ้ะขอบคุณมาก เชิญเลยครับ
ปลาเผา
ปลาเต๋าจานหนึ่ง
ปลา ครับ
ปลาเผาด้วยไหมจ๊ะ
ปลาเผาขายไงครับ
ปลาเผาตัว150จ้ะ
เอาตัวหนึ่ง
ปลาเผาตัวหนึ่ง
พร้อมเมี่ยงใช่ไหมครับพร้อม
ได้ปลาเผานี้มันมีผักให้เลยมีอะไรให้หมดเลยแล้วก็เป็นตัวปลาเต๋านี่ก็จะมีน้ำจิ้มราดให้หมดเลยโอเคนะ
อ๋อโอเค
เอามาอย่างละชุด
พี่เนาะ โอเคครับ
อ่า
อย่างละชุดค่ะ
ร้านผมมันเป็นบุฟเฟ่ผักเดี๋ยวถ้าพี่สะดวกขึ้นไปหยิบก็ได้หรือให้ผมหยิบให้ก็ได้
ได้ครับได้
ไม่ได้เดี๋ยวหนูขึ้นไปหยิบก็ได้
โอเคค่ะสะดวกเอาเป็นน้ำเปล่าซี่แล้วก็เบียร์เอาเป็นอะไรดีครับ
ได้ฮะ เอาไหม
มีช้างสิงห์โดเลยพี่ชายสิงห์80ช้างเรียว70จ้ะ
ลีโอดีกว่าลีโอ
เรียวสัก2 ขวดนะพี่เนาะโอเคครับร้านเดี๋ยวผมเมนูยำลงให้ดูนะพี่เนาะ
2 ขวดครับผม
ได้ครับ
ร้านนี้ถ้าไม่อร่อยสาดลงน้ำโขงลุกขึ้นบาทนึงคิดเงินเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ นี่ของเรามาถึงแล้วนะครับ
เข้าตาม
ปิ้งหนึ่งต้มหนึ่งนะครับ ใครไม่กินเนื้อไม่กินอะไรแจ้งเขาได้นะครับ นี่น้ำจิ้ม
นี่ลากรถ
น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้
แล้วมาจำเขา
ผักบุฟเฟ่เดินขึ้นไปตักเองคนเยอะมากร้านเขา แล้วก็เขาให้เมนูยำมามียำด้วย
เดี๋ยวเอาอะไรก็สั่ง
ของเรามาแล้วนะครับอันนี้แบบปิ้งนี่ปลาเผาปลาเต๋า นี่แบบจุ่ม
ไหนจะทำ
เขามียำด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ไหนจะทำงานเอยดูลูก
ใช่ไหม
ใช่
เอยขายของ
อันนี้ร้านอะไรนะ
คือไม่ได้วิ่งวินก็ยังขายของช่วยคน
พี่ เขายังไม่ลงมา
ครอบครัวได้
ลองสัมภาษณ์พี่เขา เดี๋ยว
ปลาเผาอันนี้เหรอ
นี่บรรยากาศ
แม่เออแม่หนิงทำให้มันแม่หนิง
มืดแล้วนี่
ล้อปีตักให้ละ
เปิดเตาอันนี้
จิ้มครบอย่าง
อร่อยปะเป็นไงบ้าง
ทั่วไปทั่วไป
ปลาเผาอร่อยอยู่ มีข้าวน้ำอะไรไหม
น้ำจิ้มหมูกระทะก็อร่อย เขามียำด้วยนะแต่เดี๋ยวเราขอกินแค่นี้ก่อน
เอาดักไปนะใช่ใช่ใช่
มี39 49 59 79ค่ะ เอา59รสอะไรดีคะ
ตัวเองมันขายได้ปะ
คะ
มันเอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยได้ปะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มาเก็ตแบบนี้ เขย่าปะอ้วน
เขย่าน่าเป็น เขย่าก็ได้พี่โบเขย่าอะไรกินได้หมด
เขย่าไหมล่ะ
เขย่าได้
ก็เขย่าแล้วก็ราดชีสนั่นแหละ
ชื่อฉันอย่าลงไปชื่อใคร ฉันนี่มันห่วงใย รักเธอและเธอจริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้ไปชอบใครชอบทำไม ได้แต่ฉัน
สองสามโอเค
ค่ะแล้วก็เราก็กินข้าวที่ริมโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ